เฮ้ยนั่นอะไร
มันนี่รังผึ้งรังผึ้ง
โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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  stop ไป ไอ้ Foratori ไอ้ Foratori มึงทำอะไรลงไปมึงทำอะไรลงไปแล้วที่มันไม่มีสู้เพื่อนมันไม่มีสู้ไอ้ Foratori คูโบต้ามึงทำพิษไอ้ชิบหายว้าวว้าว หยุดหยุดแล้วไม่มีที่สู้อ้า Foratori ไป เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chikastreamer นะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Terraria Calamity MOD กับผองเพื่อนนะครับก็ขออนุญาตออกมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะต้องบอกก่อนนะครับว่าในระหว่างที่ผมอัดคลิปวิดีโอเนี่ยมีบางคลิปวิดีโอเนี่ยเกิดอาการเสียหายขึ้นนะครับทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะโอ๊ยกูกำลังอธิบายอยู่มึงตีกูทำไมล่ะเพื่อนวิดีโอในบางฉากที่ผมตัดต่อมาลงเนี่ยอาจจะไม่ต่อเนื่องในเหตุการณ์ที่พบเจอเนาะแต่ว่าผมจะขออนุญาตเล่าเหตุการณ์สำคัญแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างที่พวกเราไปฟาร์มกันมาเนาะพวกเราได้ออกเดินทางไปยังโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลในโลก Terraria และเราก็ได้พบเจอกับป่า jungle ที่สวยสดงดงามอุดมไปด้วยธรรมชาติและเหล่าบรรดา monster ที่เป็นมิตรน่ารักกับพวกเรานอกจากนี้เรายังได้เดินทางไปยังเขตทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลดูเหมือนว่าจะมีปลาตัวเล็กตัวน้อยจำนวนมากที่เป็นมิตรกับพวกเราโอ๊ยกูกำลังเล่าอยู่มึงอย่าเพิ่งตีกูสินี่แน่นี่แล้วเราก็ได้เดินทางไปเจอกับปราสาทขนาดใหญ่ดูเหมือนว่าเจ้าของปราสาทจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่แล้วเราก็ได้เดินทางไปยังสถานที่อีกมากมายก่ายกองไม่ว่าจะเป็นอวกาศดาวเคราะห์หรือแม้กระทั่งขุมนรกอันน่าสะพรึงกลัวและบอกเลยนะครับว่าหลังจาก part นี้เป็นต้นไปเราจะจริงจังในการเล่นมากขึ้นนะครับจะไม่ค่อยติดเล่นเหมือนกับช่วงแรกๆแล้วแล้วก็ช็อตหัวเราะช็อตขำอะไรก็จะน้อยลงนะครับฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าเราจะไม่มีการติดเล่นหรือว่ามีการตายใดๆเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วครับฉะนั้นแล้วสบายใจได้เลยครับผมว่าจะไม่มีการ กูซื้อของไร้ประโยชน์มาว่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เอ้ย ของดี
ซื้อของแล้ว
โอ้ย
ซื้อของไร้ประโยชน์มาเฮ้ยฝนสลามฝนสลามไปที่ลานจอดรถเดี๋ยวนี้
อะไรไปตั้งอย่าง โอ้ย
Emergency ไปแล้วกูถึงไปทำไมวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
มาแล้ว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 ขวามือขวามือขวามือ
มาแล้วคิงสลามมาแล้ว
ลองมันวับมาเลย มาวับโอ้
นี่นะ เลยมาเลยคิงสลามต้องมา
วับวับ ไอพีโดนชิบหายแล้ว พีกลายเป็นส่วนหนึ่งของคีสลามแล้ว
ไม่นะ
พี่แม่งอยู่ในสลาม
พีอยู่ในสลาม
ศพกูอยู่ในสลาม
โอ้ย กูวับดิ
เหี้ยเทคนิคอะไรกัน
ไม่มีอะไรกันโอเคกูกลับมา
โอเค
โอ้ยอย่ามานี่กูสาววับไปรอบเนี้ยโอ้ my god กูต้องเติมยา แล้วกูหยิบมาทำไมวะเนี่ย
โอ้
ปลาคาร์ฟเฉย หยิบปลาคาร์ฟเฉยเลย
โอเคจะตายแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อยจะตายตายจริงด้วย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
โอ้ย
เย้
คิงสลามถูกทำ
บอสตัวแรกก็
ผลสลามหยุดเรียบร้อยแล้วบอสตัวแรกของใครหลายๆคน
บอสตัวแรกว่ะ
อันนี้ใช้แทนปืนดีกว่าน่าจะโหดกว่า เอาของตกลาวาโอ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
บอส
วอลแบ็ก
ชิบหาย
วอลแบ็กมาแล้ว
ชิบหาย
โคตรมีเฮีย
ไอ้เหี้ยมันอย่าบอกนะมันกลายเป็นไกด์แล้วตกลาวา
ปัญญาปั่นกู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลัวอะไรสู้เพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว damage กูไม่มีมึงหยุดเลย แล้วกู warp หนีเลยแล้วกู warp หนีเลยแหละ
เจ็บเลย
พยายามจะหนี
พยายามจะหนี กูว่าเราบ่นเลยเอ้ยของตกตกลาวาแล้วยังไงวะเนี่ยเอ้า สรุปมีไกด์ตกไปในลาวาด้วย อ่ะ ไกลไหมไกลไหมไกลไหมเออ
แม่งเงย
โอเคเดี๋ยวกูต้องทำบล็อกไว้ให้มันกันไกด์หล่นแล้วเฮ้ยกูได้ดาบไอ้นี่มาจากใต้ดินว่ะ
ดาบเลย
ทำไง
เนี่ย โอ้
เฮ้ยเอาว่ะดาบเดนลกเฮ้ย
โอ้ดับนรกโอ้โหโอ้โห
โอ้
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวมาลองมา
โห มัน drop มาจากไอตัวไอหนอนที่อยู่ใต้พิภพอ่ะ
โอ้
โอ้มาไหนมาลองของหน่อยดิ
เออ
โอ้
นี่แหละคือพลังไงล่ะ
มาเลยพร้อม
This is power.
มันต้องมามัน
โอ้
ว้าว
ต้องไอ้นั่น
วู
ไอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่โดนเลย
ที่ไหนวะ
มันลงมาใต้ดิน มันกำลังขึ้นมา
มาแล้ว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 
วู
โอ้ นี่
กำลังชาร์จบัฟอยู่ ฮับฟู
ครับ
อาปู
ตุ้ม
ตายยัง
ล่วง
จะตายแล้ว
แล้ว
เออ โอเคตายข้างบนถือว่าดีอีเกียจขุด
ใช่ ดาบนี้นอกจากเอาไว้จูแล้วยังเอาไว้เดินทางได้อีกด้วย โอ้โคตรกากเลยแม่ง
ข้าก็ว่างั้น
<laughs> ข้าลองกดดูดีกว่า เอาโอเค มันนี่รังผึ้งรังผึ้ง
เฮ้ยนั่นอะไร โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด หยุด stop ไป ไอ้ Foratori ไอ้ Foratori มึงทำอะไรลงไปมึงทำอะไรลงไปแล้วที่มันไม่มีสู้เพื่อนมันไม่มีสู้
ดีดีเหรอ
เดี๋ยว มันไม่มีที่สู้เว้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
ไอ้ Foratori คูโบต้ามึงทำพิษไอ้ชิบหาย โอ้ holy shit โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยุดแล้วไม่มีที่สู้อ้า Foratori ไปกูแค่กูสู้อยู่กูว่ากูสู้ไหวกูว่ากูสู้ไหวกูว่ากู ทุกอย่างจะโอเค ลาก่อนพวกมึง ลาก่อนพวก
แล้วคือไงควีนบีมันจะตามมาที่บ้านได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็รู้
หลอดเลือดมาแล้วเพื่อน
นี่ไงมาแล้วมาแล้วโว้วว้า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 ว
มาแล้วมาเลย
ว้าว
โอ๊ยเก็บ
ว้าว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  กูจะถามมึงเอามึงคิดมึงสู้มันได้เหรอมันบกอะ เออ
โอ้ยเร็วจริง
ใช่มันจะเก่งมากถ้ามันอยู่นอกรัง
สงบสุข
นี่ไง
จำได้ว่าที่บ้าน
อุ้ย
เหมือนกูจะใส่ไว้
นี่ไงกูได้ดาบอันที่สองแล้วไอ้ดาบกวนตีนโจ๊กกูอะ
อ่ะฮะ
โอ้
เดี๋ยวเอากลับไปให้เผื่อใครอยากได้โอ้ยโอ้ยเราเอาเผากูนี่แหละกูตีกูตีกูตีกูสวนกูสวนเอาซิเอาซิ ตายไปซะไอ้เบื่อไม่
โอ้ไปไอ้เหี้ย
โอ้เรียบร้อย
ตาย
คนดู
โดนลงเป็นหนึ่งเดียวกับเนื้อยี่
เป็นหนึ่งเดียวกับเนื้อไปซะ แม่งเอ้ยจิ๊บ แอ่งน้ำแค่นี้มึงก็นับว่าเป็นลาวา
เจ็บโพยเหรอวะ เจ็บโพยกันเลย
เออ กูจะบ้าตายเฮ้ย
เราจะไปที่ลาน พร้อมครับ
เพีย
มาแล้วมาแล้ว
พังได้เลยโพล่า
โอเค มาแล้ว
มาแล้ว ใช่ไหมมายัง
หลอดบอสจะไม่ขึ้นหลอดบอสจะมาแล้วโอ้นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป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 
go go go
โดนนี่ก่อนไป
ปุ๊บนี่แน่พลังแห่งการหลบหลีกนี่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 
ไฟไฟไฟโอ้ย
แดดพุ่งชนเลยไง
ไม่ดิฮะ ไม่ดิฮะ
แดดพุ่งชนนี่
ล่วง
แดดพุ่งชนเฮ้ยมันมานี่เดี๋ยวมานี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันแยกร่างมันแยกร่างมันแยกร่าง
มันแยกร่างมันแยกร่าง
มันกระต่ายแยกเงา
เฮ้ย
มันคาเกโนะบุนชิน
Mr.P บ้านบึ้มไปแล้วโอ้ยชิบหายแล้วเหลือกูเหรอเดี๋ยวปุ๊บมาแล้วปุ๊บ
เร็วเลยเราด้วย
โอเคโอเคดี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 เพราะ หลบหลีกหลบหลีกไว้ โอเคโอ้ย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 
โอ้ยวับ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 
ไม่ชิบหายเหลือกูโอเคมาดิมาดิกูเป็น super tank มาเลยมาคุณจุ๊กก็อยู่โอ้โอ้ shit โอเคโอเคโอเคเจ็บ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 ปุ๊บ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน warp ได้
ทำอะไรก็ทำเถอะทำอะไรก็ทำเถอะอู้
warp ได้ warp ได้แพ้
ไม่เป็นไรกูมีดาบจุกอยู่กูมีโอ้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 
เป็นร้อย
my god โอ้ my god
ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
ถ้าเล็กเป็นร้อยตลอดเลยเฮีย
วู้ วู้วู้วู้ วู้โอ้
8
my god
7
ไอ้เชี่ยโหมันโหดจังวะ
โคตรสัตว์
หัวสัตว์รัสเซียนี่มาสิมาสิมาโอ้ยเนี่ยกูหลบอยู่กูหลบอยู่กูหลบอยู่
โอเคโอเคโอเคบูสกินบูสกิน
โอเคมามามากูช่วยตีมาปุ๊บมา มาสิโอ้ย
อื้อหือ
ไอ้เชี่ยยา cooldown ไม่ทันโอ้
เฮ้ยส่งเวลาแป๊บนึงส่งเวลาแป๊บนึง
โอ้เชี่ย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 
โอเค
ส่งเวลา
เชี่ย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 
ได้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 
ยิวโอเคกลับมาแล้วกูไปหาหมอมา
เชี่ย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 
หาหมอ
อ้า
<laughs> ไม่นะเฮ้ยกูเติมยา
ไอ้ชิบหาย
กูเติมยากูต้องเติมยา
เออเฮ้ยเออ
หัวหน้าส่งเวลาไปแป๊บนึงหัวหน้าส่งเวลาแป๊บนึง
ส่งเวลาอยู่ส่งเวลาอยู่
กูหาหมอกูหาหมอกูหิว
กูเลือด
<laughs> โอเคโอเคกูหิวแล้วกูหิวแล้วมาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ลดเรื่อยๆ โอเค มาเปลี่ยนตัวหน่อยเปลี่ยนตัว
<laughs> กูหิวไงกูหิวไงเพื่อนมาสิมา สิครับเพื่อน
หมอ
มามันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอออย่า
กูม
อย่า
งรัวๆเฮ้ยไอ้เหี้ย
วู้
แต่ว่าโอ้มันอยู่โน่น
โอเคล่วง ลงแล้ว
โอเคจบจบจบ
โอ้ ยัง <laughs> จะตายกันวะ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ bye bye ทุกคนจ้า bye bye